เฮ้ย มีอาการเว้ย โอ้ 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 โดนแล้ว โดนแล้ว ไซส์งาม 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 ใส่ ตัว โอ้ ตัวนี้ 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 โอ้ โอ้ เด้ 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 เออ นี่พี่น้อง เห็นบ่นี่ ไซส์สวยนะ ไซส์สวย โอ้ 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 ไซส์สวย ไซส์สวยพี่น้อง สวยอยู่ สวยอยู่ ยังอยู่ไปนะ โอ้ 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 สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเนาะ มื้อนี้พูนคนมักหากินก็ออกมาหาใส่เบ็ดอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้มันยังมาค่ำนี่แหละ เบ็ดมา 30 หลังเนาะ แต่ว่าเหยื่อมื้อนี้เป็นเหยื่อกะปูพี่น้อง กะปูน้อย หากะปูพอดีบ่ได้ ได้แต่กะปูน้อยๆ น้อยๆ น้อยๆ มาเนาะ แต่ว่ากะปูได้แต่ 25 โตพี่น้อง แต่ว่าเบ็ดนี่ 30 หลังเนาะ คิดว่าอาจจะได้ก้านเขียดเสียบตื่มเนาะ พอดีมันค่ำพอดีเนาะ แต่ว่าเบื้องต้นสิใส่กะปูให้มันแล้วซะก่อนเนาะ 25 หลังนี่เนาะ มันแล้วซะก่อน อ่ะ ค่ำแล้ว บ่บอกหลายใจห่างเนาะ สิไปใส่เลย นี่แหละสภาพหมายก็คือหนองสะเมียเนาะ ใส่ทางหนองนี่ มื้อนี้เฮาสิยามอยู่ประมาณฮอบหนึ่งหรือสองฮอบนี่แหละเนาะ แล้วก็สิเมือเนาะ ตื่นเช้าแล้วก็สิมายามอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ไปใส่กันเลย ไป ก็มีแต่เฮาสิไปลุ้นกันตอนยามโลดเนาะ ตอนใส่นี่สิบ่ได้ใส่ให้เบิ่งเนาะ ก็มื้อนี้เฮาสิได้ไปยามฮอบที่หนึ่งเนาะ ไปยามฮอบที่หนึ่ง เฮาสิยามสองฮอบมื้อนี้ ช่วงประมาณตอนนี้ก็ 8 โมงปลาย เดี๋ยวเฮาไปยามเป็นฮอบที่หนึ่ง แล้วก็พุ้นแหละ ประมาณ 10 โมงจะสิยามอีกฮอบที่สอง แล้วก็เฮาก็สิเมือ ไป ไปลองลุ้นนำกันพี่น้อง สิหมานอยู่บ่มื้อนี้
ได้เขียดแล้ว คือสิได้ยามสองฮอบอยู่ดอกมื้อนี้
เฮ้ย มีอาการเว้ย โอ้ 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 โดนแล้ว โดนแล้ว ไซส์งาม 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 ไซส์งามพี่น้อง เฮ้ย ไซส์งาม ไซส์งามหลาย งามหลาย โอ้ โดนแล้ว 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 โอ้ ดู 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 ไซส์งามๆ เลย โอ้ ก็บ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าก็งามๆ พี่น้อง อ้าว นี่ โอ้ กอมินๆ เลย เกือบบ่ได้พี่น้อง หลุดพอดี อันนี้นะ เห็นบ่ นี่ ก็บ่ใหญ่ปานใด เอ้า คือว่าหลุดแล้ว เบ็ดยังบ่ทันหลุด งามๆ อ้าว มันหมาน ตัวแรกแหกหมานพี่น้องเอ้ย เอามา นี่เลย มีอาการ โอ้ บอกว่าปลานิลมากินเขียด ปลานิลมาเฝ้าอยู่ โอ้ย เหยื่อเบิดละ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อน เฮ้ย คือมิดแท้ มีอาการมา อุ้ย โดน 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 เห็นโตอยู่ เห็นโตอยู่พี่น้อง โตอยู่ เห็นโตอยู่ โอ้ ใสงามอยู่ ใสงามอยู่ โดนแล้ว ตัวสำคัญก็เมื่อกี้ โอ้ย ตะลิงสั้น โอ้ โอ้ย ตกน้ำจนได้เนาะ โอ้ย โอ้ย หลุดซะเนาะ ของบัดนี้ โอ้ย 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 อุ๊บ ขึ้นทางบ่ โอ้ย ตะลิงก็สั่นๆ พี่น้อง โอ้ย สั่นหลาย งามอยู่ เด้พี่น้อง บ่ใหญ่ปานใดเนาะ ก็พอดี งามๆ ใส่งามๆ เลย มันๆ แต้มที่สองพี่น้อง ใช่ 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 ตัว โอ้ ตัวนี้ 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 โอ้ โอ้ เด้ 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 เออ นี่พี่น้อง เห็นบ่นี่ ใสสวยเนาะ ใสสวย งามอยู่ งามอยู่ ส่ำนี้ โดนแล้ว โดนแล้ว โอ้ ย่างกายไปเมื่อกี้เด้นี่ โอ้ย หลุดไปซ้ำ โอ้ย โอ้ บ่มีแนวตักเว้ย โอ้ย เสียดายเด้ ป๊าด โอ้ ดึง โอ้ ใสสวย ใสสวย โอ้ มาแล้ว ใสสวย มาแล้ว มาแล้ว ไป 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 โอ้ แล้วนี่ นี่
อ้วนตับ
โอ้
อ้วนตับเลยอ้วนตับ
อ้วนตับเลย งามมาแล้ว
แต้มแรกของหัวหน้าสันเพิ่น
นี่มันพี่น้อง ดูดิเด้อ มีโตมีโตพี่น้องมีโต ตัวน้อย แม่นบ่ ผู้ใหญ่ปานใด โดนแล้ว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  เอาปลาเข็งเฮ้ย ปลาเข็งใหญ่ เออปลาเข็ง เข็งใหญ่ กินกระปู ตกทู อ๋อปลาเข็งใหญ่พี่น้อง โต ปลาเข็ง ใหญ่อีหลีปลาเข็งตัวนี้ มันมาแต้มที่สาม แต้มที่สามตัวนั้นปลาคอตัวนั้นหลุดไปปลาเข็งตัวนี้มาแทน
กระปูเบิดแหละมาเปลี่ยนเป็นเหยื่อเขียดบัดนี้
เอาห้อยข้างเลยพี่น้อง ข้างกระไตเลยแบบนี้เลย พุทธลุ หัวเลย มันก็บ่ตายง่ายดอก อ่ะบัดนี้เรา พยายามเป็นหอบสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ ในตอนกลางคืนนี่ยามหอบสุดท้ายกลางคืน แล้วก็ผู้ใดมื้ออื่นเช้าจะสิมายามอีกบัด ยังปกติ เหยื่อยังโอเค เหยื่อลอยอยู่ โอเค ยังคือเก่า โอ้คันกงพี่น้อง โดนแล้วโดนแล้วคันกงยังบ่ยังบ่ ลุ้นกันพี่น้องโอ้ยตัวนี้ คันกงเลยคันกงเลย เหมือนยังบ่ยังโตไหมบ่ ยังเลยบ่ยัง โอ้เหลือแต่หมากเบ็ด โอ้ยหลุด คันกงเลย เสียดายเสียดาย โอ้ยมาซะ รถพี่น้อง เนี่ยเขียดโม่ได้นี่ เขียดอีโม่ โอ้บ่อยู่ มีอาการโอ้ โอ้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  ใส่สวยใส่สวยพี่น้อง สวยอยู่สวยอยู่ โอ้ โอ้อย่าอย่าอย่า อย่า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  อย่าหลุดได้อย่าหลุดได้ หลุดได้อย่าหลุดได้ โอ้ย เกาะใส่นะโอ้ย หญ้าลายเถอะ หญ้าเด้อ หญ้าลายเถอะ เอาหนึ่งสองสามตุ้ม นี่ เนาะ แต้มที่สี่เนาะ แต้มที่สี่ ใส่สวย อ๋อ โอ้โหสึก บดตุ้ยไปไหนไปตัวนี้ จะจอยหน่อยหนึ่ง โอ้โดนโดนโดนปลาเข็งใหญ่อีกแล้วปลาเข็งใหญ่อีกแล้ว เข็งใหญ่อีกแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว
ปล่อยเรียบร้อยแล้ว
โอ้ บ่ถืกสัวบ่ถืก
เหมือนดู
ปลาเข็งใหญ่อีกแล้ว เข็งใหญ่แม่อีกแล้ว ตัวที่สองปลาเข็ง อ่ะเก็บปลาก่อน ดังโดนแล้ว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  นี่โดนแล้ว โอ้ย คันกงอีกแล้วคันกงอีกแล้ว ปลายังปลายังปลายัง ปลายัง ปลายัง ยังบ่เห็นตัวปลาคอปลาคอ คอปลาคอปลาคอ เอ้ย ใส่ซ้ำกัน โอ้ย โอ้ยจุด เออ โอ้ตัวนี้ โอ้บ่แม่นตัวนี้คือเปลี่ยนเป็นเขียด คือเปลี่ยนเป็นเขียดนี่แหละ
มื้อหน้าการหลายๆเลยเฮาสิพาจะไปน้อง
แต้มที่ห้าเป็นเนาะ โอ้ แม่นแต้มที่หกนี่นี่เด้
น่ะ
หก เข็งสองโตเด้คอสามสี่ก็มี ปลาคอตัวที่สี่ อ่ะ เก็บปลาก่อนพี่น้อง โอ้ ดีดเลยคันนี้ พี่ อ๋อ ขึ้นมาเทิงพี่ เนาะ ตายแล้วบ่ ยังบ่ทันตาย ไม่ยัง โอ้ ปลาค่อน้อย โอ้ บ่ทันกิน ยังบ่ติด โอ้ย เอาเหยื่อเปลี่ยนก่อนมานี่ โอ้ คือว่าเพิ่นติดแล้วซะดอก โอ้ พี่น้อง พี่ อยู่เทิงพี่ โอ้ ข้างโคกเลย ดีดขึ้นมา อ๋อ ตัวนี้เขาเขินขึ้นมาเทิงพี่ อ๋อ พันเลย โอ้ บ่ติด อ๋อ เนี่ยยัง โถ่ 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 คันกงพี่น้อง โอ้ คันกง คันกง ยังอยู่บ่เนาะ ยังบ่เนาะ ยังบ่เนาะ ยังบ่ พี่น้องมาลุ้นนำกัน ยังโตยังบ่ มีอยู่บ่ ลุ้นเบิ่ง ลุ้นเบิ่ง ยังหรือบ่ยัง มิดใส่หม้ออยู่ โอ้ เนี่ย ใส่หลุดแล้ว คือบ่ตึกตึกตักตักเลย โอ้ย หลุดแล้วพี่น้อง โอ้ เสียดาย เสียดาย หลุดไปซ้ำ โอ้ น่าจะใหญ่ได้นี่เด้ โอ้ย เสียดายเด้ มาสะไป เฮ้ย คันกงอีกแล้ว หลุดแล้ว บ่เห็นตัว บ่อยู่แล้ว แม่นอีหลี บ่อยู่อีหลี โอ้ ใส่เหยื่อก่อนพี่น้อง เปลี่ยนเหยื่อก่อนนะ อู้ อ๋อพี่น้อง อ๋อพันเลย อ๋อ ผู้ผมปลาคอตัวนั้น โอ้ย ตาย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 เดี๋ยวไปเหยื่อก่อนพี่เหยื่อก่อนพี่น้อง สายพันอยู่ปลายเบ็ดพี่ โอ้ย อ๋อขาด ขาดเลย เบ็ดขาดพี่น้อง โอ้ปลาเนี่ย พี่ลึกแท้ขาดเลย นี่ เห็นไหมพี่น้องขาดเลย สายมันพันอยู่ปลายเบ็ดพี่
เจ้าว่าปลาฝาบ่จัก ลาวว่ามีปลาฝาอยู่แถวนี้
โอเคอะ ลุ้นกันต่อ ลุ้นปลาค่อน้อยละ อ๋อ ตัวนี้ปลาค่อน้อยตัวนี้ เอาทำให้ก็เอา เป็นปลาก็เอาเบิด
เอา ไปลุ้นกันมื้ออื่นเช้าพี่น้อง สิได้กลับแล้วบัดนี้ มื้ออื่นเช้ามาลุ้นกันใหม่เนาะ พอดีเหยื่อเฮาก็เบิดพอดี เอาละ มื้ออื่นเช้าจั่งมาบาดเดียวบัดนี้ สบายดีตอนเช้าพี่น้อง มาลุ้นนำกันหนูตอนเช้าสิมีจักแต้ม จากเมื่อคืนนี้เฮาได้ไปหลายแต้มเติบเนาะ ตื่นเช้าขึ้นมาสิหมานอยู่บ่ โอ้ หลังน่ะ โดนดังหลัง
โอ้ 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 ปลาหยังอะ
โอ้ ปลานิล ปลานิลกินเขียด ปลานิลกินเขียด สันเอ้ย พันเบ็ดจ้ะ ปล่อยให้ลาวคืนซะ ปลานิลเฮาบ่เอาเนาะ เจ้าของเบ็ดเพิ่นคาเวียกตอนเช้านี่ ให้ข้อยยามแทน หลังนี่ไปไสล่ะ อ๋อ จ้ำน้ำ ลงจ้ำน้ำเลยพี่น้อง โอ้ ยังบ่เด้ ย่านบ่ยังบ่ย่าน โอ้ ยังอยู่ ลงจ้ำเลย
ปลาหญ้าแตกเลยแถวนี้
โอ้ย หลุดอีกแล้วพี่น้อง ตะ คันนี้กะ โอ้ ธรรมดา หลุด โอ้ เบ็ดล้าเลย เบ็ดจนล้าพี่น้อง ใหญ่อีหลีซะนี่ หลังนี้ก็บ่ติดอีก โอ้ ตัวนี้ยัง สิใส่ ยังอยู่ ปลายัง โอ้ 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 ปลาเข็ง ปลาเข็ง แต่ว่าปล่อย ปลาเข็งสิปล่อยมันคือ อาจจะบ่เอา เพราะว่าปลาเข็งเป็นปลาเข็งเลี้ยง หนึ่งแต้ม หลังนี่ โอ้ จมอยู่ มันสิเป็นปลา หลุดไปแล้วบ่ โอ้ กบ <laughs> โดนกบพี่น้อง โดนกบ คืนนี้คุบได้ตัวหนึ่ง ตื่นเช้าขึ้นมา กินเบ็ด พี่น้อง กบตัวใหญ่เติบ กบธรรมชาติ เป็นแนวใด มีโตอยู่บ่ มีโตมีแต้มอยู่บ่ โอ้ บ่มี มีแต่หลุดพี่น้องเอ้ย มันเคยมาสวยโพด เอ้า หลังกงอีกแล้ว คันกงอีกแล้ว กงปลายังบ่ กงปลาบ่อยู่ กงปลายังก็ไคแน่ โอ้ย แล้วสาด กงปลาบ่ยัง เอ้า มาลุ้นเบิ่งคันนี่พี่น้อง กงแบบนี้สิเป็นจั่งใด โอ้ย บ่ทรงสิมี โอ้ย บ่อยู่อีหลี <coughs> โอ้ย ลุ้นซื่อๆ โอ้ย มาสวยโพด มาสวยโพด
เจ้า ก็ถือว่าสรุปแต้มตอนเช้ามื้อนี้เฮาได้กบตัวเดียวพี่น้อง เมื่อคืนนี้เฮาได้เจ็ดโตเนาะ เมื่อคืนนี้เฮาได้เจ็ดโต ปลาเข็งสองโตเนาะ กับปลาค่อห้าโต แล้วก็ได้แบ่งปันให้เจ้าของหนองเพิ่นครึ่งหนึ่งนะ ถือว่าก็เมื่อคืนนี้หมานอยู่เนาะ แต่ตอนเช้ามานี่ โอ้ เบ็ดคันใดก็จ้ำน้ำ จ้ำน้ำเนาะ ถือว่ามีตัวใหญ่ มีลุ้นตัวใหญ่แล้ว หนองตัวนี้ มีลุ้นตัวใหญ่หลาย แต่ว่าเฮามาสวยซื่อมื้อนี้ เอา ก็สิส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็คลิปนี้ก็จบส่ำนี้ก่อน ลุ้นกันคลิปหน้า ก็ขอกล่าวคำว่าโชคดีเบิดทุกคนเนาะ ขอขอบใจหลายๆ